คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง The Sixth Sense ภาค 2 ซึ่งในวันนี้เจ๊ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดพร่ำทำเพลงกันมากมายเพราะเจนั้นซ้ายอยากให้ทุกคนได้อิ่มเอมกับความผิดพลาดของนักแสดงในเรื่องนี้อย่างเต็มที่
สอนให้จับขาฉัน เจ็บนี้ อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม
คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาร่วมงานบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่อง
บุษบาตลาดนัดบุษบาตลาดนัด
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะแจ็ค เท่าที่เจ๊เหลือบตาดูป้ายละครในงานทุกป้ายละเห็นมีแต่เขียนว่าเรื่องบุษบาหน้าตลาดนะคะ
ชื่ออะไรนะในเรื่องไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เอ๊ะเอ๊ะ เล่นเป็นใครยังไม่รู้เลย สมควรจ้างให้มาเล่นมากเลยค่ะแจ็ค
อย่าไปบอกผู้จัดเดี๋ยวเขาไล่ออก
คุณผู้ชมค่ะ มาถึงช่วงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์กันบ้างในวันนี้อากอบผู้จัดขอนำร่องเป็นผู้นำเปล่งวาจาอันเป็นมงคลเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยให้กับละคร
เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย ดังดังดัง ทำอะไรต่อทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
รับลื่นหน่อยดิ
รับลื่นรับลื่น
ขอให้เรตติ้งชนะชนะชนะ
เรตติ้งดี
ๆเอะอากอบคะ เอาใหม่อีกสักทีดีไหมคะ
มันก็เลยงง
ทำอะไรต่อ
มันก็ยังงง
ทำอะไรต่อ
กันอยู่
ช่วงถามเอาฮา
คำถามจากน้องไอซี่จังนะครับ พี่ท็อปกับพี่เพชรเคยตกใจกันเองไหมคะ แบบว่า คิดว่าส่องกระจกหน้าเหมือนกันมาก
สำหรับพี่เพชรเองเนี่ยตกใจมากครับ
พูดดีๆนะ
เพราะว่าคือเราสีผิวเหมือนกัน และหน้าตาคล้ายๆกัน เพราะว่าเหมือนเราส่องดูตัวเองอยู่อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเคยมีคนทักผิดกันไหมคะ
เคยครับมี
เฮ้ยมีครับ อันนี้คนทักผิดมีครับ
ครับ
ช่วงที่ซีซั่นที่แล้วเนี่ย
สีที่
คุณหมอเขาดังมาก ผมก็ เดินเที่ยวเล่นของผมไปเนี่ยแล้วแบบ หมอเพชรเรียกเพชร ไม่ใช่ครับ วันนั้นไปเดินแบบที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ออกมาว่าก็กลับก่อนใช่ไหมเขาก็เรียกขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อ่า
สัมภาษณ์ผมจริงจังเลยนะ น้องเพชรเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นหรอ ผมท็อปครับ เป็นไงบ้างพี่เกต
หน้าเหมือนกันไหมเหรอ
ได้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเหมือนแล้วหล่อๆคนละแบบผมก็หล่อแบบนึง
ถูกพูดดี
ผมก็หล่อแบบนึง
ผมก็หล่อแบบนึง
นี่ก็หล่อแบบนึง นี่ก็หล่อแบบนึง
อันนี้ใครบอกอันนี้ใครบอก
เราต้องไม่ลืมที่ชมตัวเองนะครับ